ก็ความน่าสนใจมันคือ มันคือความ dark ล่ะค่ะ ใช่ แต่แต่แต่ในตอนเนี้ย พอเวลามันผ่านไปสองปีปุ๊บอะดิวแค่รู้สึกว่าคนเจอกับอะไรมาเยอะในช่วงโควิด
อืม
มันก็เลยน่าจะเปิดใจขึ้น ตอนนี้กลายเป็นความน่าสนใจดิวคือ คนที่มาดูอะจะเปิดใจและยอมรับกับภาพยนตร์เรื่องนี้แค่ไหน
อืม
เราได้อะไรกลับไปบ้าง ซึ่งอันเนี้ยดิวก็คือรอรอดูตามกระแสว่าจะเป็นยังไง
เป็น dark สุดเลยไหมคะดิวหรือยังไง
ดิวว่า dark สุดแล้ว และดิวว่าก็ก็ค่อนข้าง real แล้วก็ค่อนข้างจริงมาก
บทบาทก็คือแบบว่าเห็นบอกว่าพลิก character กันแบบสุดพลังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคน
แต่ละคน
ทุกคนคือเป็นบทบาทที่ค่อนข้างหนักหน่วงมากเนาะใช่ค่ะ
จะมีว่าอะไรยากที่สุดสำหรับเราตั้งแต่แสดงมากับเรื่องนี้
น่าจะเป็น love scene ค่ะอืมมันมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราด้วย
อ๋อ
แล้วเราก็ แต่เราโชคดีมากที่เราได้เล่นกับดิว เออพอพอพอมันเป็นคนที่สนิทกันแล้วอะกำแพงทั้งหมดอะมันก็เลยมันก็เลยไม่มีกำแพง
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวที่ทุกคนกำลังจะได้เห็นกันคือมันคือจริงทั้งหมดค่ะ
ใช้ใช้เวลากับการที่จะแบบ <gasps> อย่างเงี้ยกับมันนานไหมกว่าจะยอมกว่าจะถ่ายกว่าจะอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆค่ะ คือเราอะเรียนรู้ตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วแหละ ครูเขาก็จะมีความเปรียบเปยต่างๆ ที่ไม่ได้ส่อไปทางที่มันแบบไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ ให้เรา อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะ movement มันประมาณนี้นะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ก็ดีแต่อีกอย่างหนึ่งที่ยากคือ ความไม่จะต้องไม่เหลือความเป็นชะนี ค่อนข้างยาก เดี๋ยวมันจะมีช็อตหนึ่งที่กล้องเดินตามแล้วคือตอนแรกเช็คมาว่าหุยตูดบิดมากเลยพี่โน้ตขอใหม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอืมอันนี้อันนี้ก็ยากอีกอย่างหนึ่งค่ะ
โอ้
แต่มันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราก็อยากที่จะให้มันสมบูรณ์แบบที่สุด
แต่ดิวเรื่อง love scene โอเค
เอาจริงๆสำหรับเรื่องนี้คือดิว love scene ยากเหมือนกัน เพราะจริงๆแล้วในเรื่องนี้ดิวไม่ได้ love scene แค่กับแซมมี่คนเดียว คือดิวค่อนข้างมี love scene หลายระดับมาก แล้วก็กับแซมมี่ไม่ถามว่ายากไหมก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่แต่แต่ดิวว่าเราเล่นแล้วเราสนุกกับมันอะคือคือหลังจากนั้นอะดิวก็มองแซมมี่เปลี่ยนไปนะ
ยังไงลูก
เข้าใจปะคือแบบคือแบบปกติเราเป็นเพื่อนกันใช่ปะเราก็จะแบบว่าเออเพราะเราก็สวยแหละ แต่หลังจากนั้นอ่ะหนูก็กลายเป็นมองแบบแซมมี่ว่า ปากมันก็จะมูจะมีเนาะ
ก็คือมองหน้ากินขึ้น
เห็นเห็นก้นมันก็ไม่แปลกใจเลยผู้ชายต้องขยำเละแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะคือคือเราก็จะมีความเอ็นดูในเพื่อนเราเยอะขึ้น ไม่ว่าอะไรเราก็จะมองเขาลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มันก็นำพาดิวไปถึงจุดนั้น
กับน้ำหวานล่ะเรื่องนี้เป็น
ค่ะ
เห็นบอกว่าบู๊
ยังไงบ้างของความอืม
กันเต็มที่บู๊หนักมาก
ก็อย่างที่เห็นใช่ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็คือบู๊หนักมากทั้งเรื่องก็คือก็อย่างที่บอกก็คือ ปิดลุคความเซ็กซี่ไปเลย ก็คือคนละคนละลุคไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออสนุกไหมกับทำงานกับทุกคน
สนุกค่ะสนุก
เออ จะได้เห็นบทบาทใหม่ๆของน้องหวานแน่นอน
ค่ะได้เห็นแน่นอนค่ะ
จ้ะอาตูมตามเรื่องนี้
ครับ
เป็นตัวเองหรือไกลตัวเองหรือยังไง
<laughs> ไม่ไม่น่าใช่เป็นผมหรอกครับ แต่ว่ามันก็มันก็ยากมากๆในในการทำงานหลังบ้านครับ
เออ
แต่เวลาทำงานสนุกมากแบบสนุกแบบ
เป็นตูมตามก่อนตอนเนี้ยตอบเป็นตูมตามก่อน
เป็นตุ้มตามเป็นตุ้ม
อย่าเพิ่งเป็นพายุเป็นตูมตามก่อนเป็นตูมตามก่อนนะ
ไม่ไม่เป็น เป็นตุ้มตามอยู่ ไม่แต่ว่าคือมัน เอาจริงๆก็เพิ่งได้ถามดิวเมื่อกี้ว่าแบบหลังเสร็จงานคือจริง ๆ แล้วมันกว่าเราจะต้องมามาชำระล้างอะไรหลาย ๆ อย่างใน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 สิ่งที่เรา สร้าง background ตัวละครเราเราเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยพอมาถึงตอนสุดท้ายแล้วมันคือแบบส่งส่งผลกับชีวิตจริงเยอะมากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ เราเราทุ่ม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 เทมาก ๆ ถึงขนาดที่ว่า ถึงขนาดที่ว่ามันมันไม่มีกรอบอะไรซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยครับพวกเราเป็นเพื่อนกันหมดแหละครับ แต่ว่าแบบเว่ลาทำงานเนี่ยคำว่าเพื่อนมันก็มี
ใช
เส้นบางๆ ที่จะต้องกั้นว่าอะไรทำได้ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
แต่ตูมตามคือหนัก
แต่
และเซ็กซี่สู้ฝ่ายหญิงไหมฮะ
ไม่คือคือเขาเขาเปลี่ยนไปเลยนะ
ตูมตาม
ไปดูครับ เพราะว่าเพราะว่า
เขาเปลี่ยนไปเลยอะเนาะตูมตามเปลี่ยนไป
ดิบอะดิบนะเรา
ส่วนตัว
เขาเปลี่ยนไปอ่ะคือปกติเบรกตอนเที่ยงที่เราเคยร่วมงานกันอย่างเงี้ย
ตกลงกันว่า เขาเปลี่ยนไป
ครับ
อ่า
เขาเคยกินข้าวกับดิวนะแต่ในหนังเรื่อง Dark World เขาไม่เคยกินข้าวกับดิวเลย มันแปลกมาก
มีจุดใคร
มันไม่ใช่มองหน้ากันไม่ติดนะคะแต่เหมือนแต่เหมือนเขาอินกับตัวละครไปเยอะมากจนจนเขาซึมเข้าไปแล้วกลายเป็นเขาแยกคนเดียว
เราทำงานอยู่ครับเราทำงานอยู่
เออ
อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติแบบไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยเออใช่
เออ เข้าใจ ว่าแล้วทำไมดิวไม่คุยกับผมเลยหลัง
ใช่
คือตูมตามมันตูมตามอินกับตัวละครเรื่องนี้
เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาอีกโหมด
ใช่ใช่ดิบมากดิบดิบแบบทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันมา
มากใช่ไหมฮะ เออ
จริงๆเป็นอย่างนี้เลยจริงๆตัวตัวพายุนี่อยู่อยู่บ่มอยู่นานมากอ่ะ
ใช่หนักมาก
เออและและและอย่างฝ่ายหญิงก็จะมี love ทรง love scene อะไรกัน
เออเราดุเดือดด้วยไหม
ก็มีคนคาดหวังกับตูมตามเหมือนกันอยู่
ๆ ก็มีครับ มีแต่ไปดูในเรื่องเอา เพราะว่าเพราะว่าเอ่อ
เออ
อุ๊ยดิบเลยอ่ะดิบเลยอ่ะ
หนังมันหนัง
เป็นไงเป็นไง
โอ้
love scene ของคุณ love scene ของคุณเป็นยังไงคุณเล่าคร่าวๆสิ
ก็ สัตว์ป่าครับ
ว้าย
เอออย่างนั้นเลย
สัตว์ป่าเลยเหรอ
สัตว์ป่า
หรอ
คุณดุร้อนมากเลยใช่ไหม
ผมเรียกได้ว่าฉีกเนื้อกินผมก็กินครับผม
เออผู้หญิงที่คุณเล่นด้วยแฟนเขามีหรือเปล่าล่ะคุณพูดจาเนี่ย
คนนั้นนะครับ ตอนนั้นเขาไม่มีครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ย
อ่าเริ่มอยาก
เฮ้ยคนจะไปดูหนังก็ตอนนี้แหละบอกให้คนจะไปดูหนังไอ้เรื่องนี้เลย
อ่ะพี่พี่วิลลี่ครับสำหรับเรารุ่นใหญ่เป็นยังไงกับการมาหนังเรื่องนี้มันน่าสนใจยังไง
ครับ ก็มันฟรีมากอย่างที่เอ่อเพื่อนๆของเราทุกคนบอกนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้กำกับอะไรมากมายปล่อยอิสระแล้วก็อยากเล่นอะไรเราก็บอกว่าอย่างนี้ผมเล่นได้ไหม
ครับ
จ้ะ
อย่างนี้ได้ไหม
จ้ะ
อืม
คือของตัวผมเนี่ยมันจะซับซ้อนนิดนึงคือเหมือนกับ เป็นครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งเป็นผู้ชาย แล้วก็มีไบโพล่าอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะยากตรงที่ว่าเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอะไรเงี้ย
ไม่แปลกที่พี่เป็นที่พี่เป็นหัวหน้าผม
ใช่คือคุณ
ไม่แปลกเลยเราอยู่ด้วยกันได้
เราสองคนเนี่ยผสมผสานกันได้ลงตัวมากเพราะว่า
ครับ
คือ บ้าๆบอๆทั้งคู่แหละฮะจริงๆแล้วในในเรื่องเนี่ยแล้วมันก็แล้วมันก็ดิบมากๆนะฮะ
ครับ แต่แต่แต่ที่จะบอกอย่างหนึ่งครับคือคือในเรื่องเนี่ยหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ ขยายความมาจากสิ่งที่เป็นไปได้จากในในใจของทุกคนที่มีอยู่
หนึ่งนะครับ
อ่ะต่อต่อ
ก็ก็คือก็คือมันพัฒนามาจากความเป็นไปได้จาก ในใจของทุกคนนั่นแหละครับแล้วก็คำว่า DARK WORLD เนี่ยมันไม่ใช่หมายถึงโลกภายนอกหรอกครับ มันหมายถึงสภาพจิตใจของทุกคนที่มันมันเป็น จิตใต้สำนึกที่แบบบางทีพี่อาจจะอยากอยากจะ
เป็นอย่างนั้น
เตะหมาสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย
เออ
แต่ในชีวิตจริงพี่ทำแล้วอาจจะมีกลัวคนนั้นคนนี้ว่าแต่ในเรื่องนี้ทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ยครับ
คุณบอสคุณบอสล่ะคะเรื่องนี้เราบู๊เยอะหรือมันเป็น อารมณ์ไหนสำหรับเรา
เออของบอสก็บู๊กลางๆครับ ส่วนใหญ่จะเป็นซีนที่รู้สึกว่าต้องดราม่ากับ แซมมี่ซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนคุยกันตอนแรกกับครับ
นี่เขา
คือยังไง
ครับครับพี่วิลลี่
ไม่ไม่เขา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 บอกว่าคุณต้องบู๊เยอะกว่านี้เพราะว่าจริงๆพยายามทุกคนพยายามจะไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นในในภาพยนตร์ไงมันทวิสต์มากซะจนแบบใช่ไหมของคุณบอสด้วยเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ อ่า
เอาคุณจะพูดอะไรเร็วเข้า
ใช่ครับใช่ ก็เอาเอาตามที่พี่พูดเลยแล้วกันครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า ในเรื่องของคุณบอสอะ
เอออ่ะ
ตัวจริงกับในเรื่องเหมือนกันไหม
เออเหมือนไหม
อืม จริงๆเอ่อคล้ายๆกันครับจนจน
ตัวจริงร้ายค่ะ
เออมึงพูดมึงพูดแทนกูเลย
ไม่ต้องบอสบอกไม่ต้องถามแล้ว
จริง จริงๆคือคุยกับพี่โน้ตจนรู้สึกว่ามันตกตะกอนแล้วจนรู้สึกว่าโอเคตัวละครเนี้ยมันก็ ใกล้เคียงกับใน character ในชีวิตจริงเราอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ
อืม
แต่ในในเรื่องอื่นส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่ตัวเองแต่อันเนี้ยเกือบใกล้เคียงแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคกับการที่เล่นกับเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ยซึ่งความยากผมรู้สึกว่า มัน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 ก็ยากในระดับหนึ่งมากอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็โอเคแล้วก็ผ่านไปได้ครับใช่อะไรประมาณนั้นมากกว่า
ดิวจ้ะให้เป็นโอกาสในวิกฤตหรือยังไงไหม
เอ่อกังวลครับ
เอา
เพราะจริงๆแล้วเท่าที่เห็นเนาะตั้งแต่เปิดเปิดลงมามันมีหนังไทยเข้าแค่ไม่กี่เรื่อง
จ้ะ ค่ะ
แล้วหนังอย่างที่เป็นหัวหอกของเรา จริงๆของวงการหนังไทยอย่างร่างทรงอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็ก็เกิดปัญหาเรื่องเรื่องเถื่อนหรือดูก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็เลยทำให้วัดอะไรไม่ได้ด้วยแหละ
จ้ะ
ณณตอนนี้หนังที่มันเข้ามาถึงตอนนี้ จริงๆผมผมรู้แหละว่าว่ายังกลัวกันอยู่ มันก็เป็นเอฟเฟกต์ที่เราทำใจยอมรับ ในระดับหนึ่งอะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าหนังมันทำมานานแล้วครับ ยังไงก็ก็ต้องเข้าอยู่ดี
จ้ะ
แต่ขอแก้เรื่องนึงได้ไหมที่บอกว่าให้เล่นกันเอง คือจริงๆ คือเมื่อกี้ยืนฟังอยู่แล้วแบบเอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไม่น่าเลยไม่น่าเชิญมาเลยเนี่ย
เหมือนนั่งอยู่มอนิเตอร์แล้วแบบอ่ะโอเคอ่ะเล่นเลยจ้าเชิญจากไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
คืออย่างนี้ก่อนเคลียร์ก่อน เราเวิร์กช็อปแล้ว
จ้ะ
ครับ
ณวันที่ครูล่มเข้าเวิร์กช็อปเราคุยกับครูล่มแล้ว ว่าเราเป็นแบบนี้นี่คืออ่ะโอเค มันคือข้อดีของการได้นักแสดงที่เก่งอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราจะไม่เพิ่มอะไรได้แล้ว เพราะเขามาแล้วเต็ม เหมือนอย่างที่บอกว่าตูมตามเป็นเป็นพายุตั้งแต่แรกครับ มันเลยเหมือนกับเขา keep character กันมาแล้ว สิ่งที่เราจะบอกเราแค่บอกว่าเราอยากได้อะไร โดยที่ไม่จำเป็นต้องบีบอารมณ์เพิ่ม เพราะว่าทุกคนเวิร์กช็อปกันมาแล้ว คุยกันมาแล้วว่าไอรีนแบบนี้นะเฟียมแบบนี้นะ ความรู้สึกแบบนี้นะ อาจจะมีตั้งคำถามบ้าง ซึ่งดิวเมื่อก่อนก็จะมีก่อนเข้าคลาสเวิร์กช็อปดิวจะไลน์มาว่าแบบพี่โน้ตดิวเล่นอย่างนี้ได้ไหมเป็นอย่างนี้นะไปคุยกับครูร่วมมาแล้วเป็นแบบนั้นแบบนี้
อืมใช่
พอเราคุยกันจบปุ๊บหน้าหน้ากองเนี่ยผมทำงานง่ายมาก เพราะผมก็จะไปดูที่ direction ของการเล่าเรื่องในเรื่องของการภาพ
อืม
แทนว่าจะไปต่ออะไรเล่าอะไรไปต่ออะไรเท่านั้นอะไรเงี้ยที่เหลือคือใน mood ของนักแสดงอย่างพี่วิลลี่บอก ผมไม่สันทัดเท่าพวกเขาหรอกเพราะพวกเขาเวิร์กช็อปกันมาแล้ว กับครูแล้วผมแค่บอกว่าอ่ะไป way นี้นะเท่านั้นเองเลยเลยแก้หน่อยไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนผมนั่งเล่นอยู่หน้ามอนิเตอร์อ่ะ
นี่คือเหตุผลที่ผมพยายามจะสร้างเพื่อให้ดึงคุณขึ้นมาตรงกลางของเรานี่ไง
อ๋อ พี่อินฟังอยู่แล้วเออโอเคขึ้นมาดีกว่า
อ่ะให้พี่โนตให้พี่โนตฝากละกันสำหรับความน่าสนใจในเรื่องนี้ที่ทุกคนต้องมาดูแล้วจะไม่ผิดหวังแน่
ครับคือเรื่องนี้มันเป็นมันเป็นทางเลือกใช้คำว่าทางเลือกเนาะมันเป็น way ใหม่ๆแบบที่แบบที่ทุกคนต้องการแหละเพราะเพราะผมแอบเชื่อว่ามันมีหลายคนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงในวงการภาพยนตร์ไทยบ้างครับและนี่คือโอกาสในเมื่อมันมีโอกาสที่มีก้าวที่หนึ่งแล้วครับถ้าทุกคนอยากให้มันมีก้าวที่สอง สาม สี่ ห้าตามมาครับอยากให้สนับสนุนเราครับเราจะได้ณวันหนึ่งจะได้มีหนังที่แปลกแหวกแนวแบบนี้ครับออกมาอีกเรื่อยๆผู้สร้างจะได้มีพลังใจในการที่ที่จะมีงบประมาณมาทำมีแรงใจที่จะมาทำอะไรที่มันแปลกใหม่เหมือนอย่างที่ใครเคยบอกไว้ว่าซอฟต์พาวเวอร์เราสู้เกาหลีไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะเกาหลีเขาให้การสนับสนุนโปรเจกต์ของตัวเองครับเราก็อยากได้รับการสนับสนุนเหมือนกันถ้าที่เมื่อเราเรามาใน
อืม
way นี้เนาะณวันหนึ่งเราหวังว่าของเราจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งที่จะทำให้วงการหนังไทยมันพัฒนาขึ้นและมีหลากหลายมากขึ้นครับผมขอบคุณมากครับ